โอเคครับทุกคนก็วันนี้เราคิดถึงเทพบังที่ตรงนี้แต่ก่อนไม่ใช่สินนะครับมันกลายเป็นขวัญใจผมเองนะครับผม
เอา
แต่ว่าตอนนี้เขาได้จากไปแล้ว อย่าเพิ่งไปกินดิ
หอมว่ะ
อย่าหิวอย่าหิว
หอม
ใจเย็นๆ
ขอคำหนึ่ง
ขอเศร้าก่อน
ขอคำเดียว
นะอย่าเพิ่งใจเย็น
ขอคำ
คือตอนเนี้ยที่จริงอ่ะวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยในวันลอยกระทงเนี่ยถ้าทุกคนจำได้เนี่ยอ่ะแต่กล้องอินเสิร์ตให้ดูปึ้งถ้าเป็นโรตีอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะจมได้นะบังคิดว่าจมไหม
อ่ะฮะ
ก็ไปซื้อนี่มา
อะไรอ่ะ
คือเราไม่อยากทำให้ภารกิจนี้เรา
Mission Fail
เราเลยไปซื้อโรตีนี่มา
โรตีอะไรกันทง
<laughs> เป็นกระทงที่เป็นขนมปังนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ตอนนั้นน่ะมันเป็นการลอยกระทงครั้งแรกของเทพบังเว้ยเขาไม่ได้ลอยนะแต่หมายถึงว่าแบบเขาผมได้มาให้เขารู้ว่าเฮ้ยการลอยกระทงมันคืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรต่างใช่ป่ะแต่ปีนี้ปีที่แล้วเราก็คุยกันมานะว่าเฮ้ยบัง
ขนมปัง
เดี๋ยวปีหน้าเรามาลอยกันอีกทีนะแล้วเดี๋ยวเนี่ยพี่จะพาจีบสาวจะพาอะไรเงี้ยนะแต่ปรากฏว่าบังได้จากเราไปแล้ว
อร่อยวะ
โอเคไหม มึงเข้าเรื่องก่อนดียังมากินกระทงอะไร
อร่อย
แป๊บนึงคือที่จริงวันเนี้ยเราอยากจะมารำลึกความหลังกันเกี่ยวกับเทพบังคือคิดถึงมันอะจริงๆนะคือแม่งจากไปแบบกระทันหันมาก
คือเราก็เลยจะมาลอยกระทงในที่ที่เราเคยมาลอยกับเทพบัง
เออทีนี้ที่จริงว่าจะเอาแต่ก่อนนะอย่างอย่างอย่างปีเมื่อปีที่แล้วเราเอากระทงทำเอาโรตีมาทำใช่ป่ะ
อ่ะ อ่ะ
แต่ตอนเนี้ยผมหาคนทำไม่ได้แล้วเว้ย ไม่รู้กลับประเทศกันหมดหรือเปล่า
คือขับรถไปข้างสองข้างทางอาบังไม่มีแล้วแถวบ้านเรา
เออ แถวบ้านผมไม่มีอาบังอะนะ
เออหายไปหมดเลย
หายหมดเลย
งงมาก
หรือว่าเขากลับประเทศเพราะเรื่องโควิดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
กลับเพราะไม่บังหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เทพบังเราไปแล้ว
ทีนี้ไม่คิดถึงว่ะแล้วอยากที่จริงอยากจะเอาโรตีที่เป็นโรตีมาทำเป็นกระทงนี้ใช่ป่ะหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
อืม เอารูปแบบที่มันคล้ายๆกันแล้วกันแต่ว่าไม่มีโรตี
หวังว่า คนที่ดูอยู่ก็คิดถึงเหมือนกันป่ะ
เดี๋ยวเราเดินมาตรงที่ลอยกับเทพบังไป
เออป่ะว่าจะคุยกันนิดนึงป่ะ
สะพานนี้จำได้ไหม
อืม
เรามาเดินกับเทพบังนะ
อืม
แล้วเดินมาเนี่ยเรากำลังจะเดินไปถึงจุดลอยกระทง
อ่า
แล้วเห็นสะพานนี้โหจำได้ดีเลย
คือที่จริงอ่ะนัดกันไปแล้วนะว่าปีที่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีนี้มาอีกรอบนึงอย่างอย่างสาวเซเว่นจำได้ไหม
แบบ ใช่ เออ
สาวเซเว่นที่จะจีบเนี่ย
เอาเซเว่นตรงถนนเลย
ที่ตอนนั้นเออที่แซวเล่นๆน่ะน้องว่าบางหล่อไหม ได้อยู่ไหม
ได้ก็ได้ค่ะ
นี่ก็ได้ไหม
ได้ก็ได้ <laughs>
ที่จริงว่าแบบว่าปีนี้เฮ้ยบางขอเบอร์เล่นๆคุยกันไว้นะแต่ปีหน้าจะใครจะมาอีกวะเพราะเซเว่นเขาเป็นพาร์ทไทม์กันส่วนมาก
เออ อ่ะพาร์ทไทม์
เปลี่ยนคนมาไงจะไปหาแซว
ผัดเวรผัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือว่าแซวเป็นแซวไปทั่วเลย
แซวสาวๆกัน เอออะไรประมาณนี้ก็คุยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาเล่นกันนู่นนี่นั่นหรือว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรกันนะ
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าเนี่ยแม่งเอ้ย
เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เทพบังกลับบ้านก่อนเออมีใครยังไม่ดูคลิปเก่าไหม
คือ เออใครที่ไม่ดูคลิปเก่าก็
คลิปคลิปที่บัง เออ
ลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะบังมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมใช่ไหม
ผมไม่อยู่แล้วนะครับ ผมกลับบ้านครับ
ทีนี้ผมมาสงสัยอย่างนึง
อืม
กลับจริงวะ
ไม่รู้แต่มันน่าจะกลับแหละอาจจะไปโกหกหรือว่าบังยังอยู่ไทยวะ
คือ อันนั้นไม่รู้คือตอนเนี้ยติดต่อบังไม่ได้เลยใครมีมีใครที่แบบว่าพอจะเห็นปะ
อืม เอางี้มีใครมีเบอร์บังไหม
คือไอ้นี่ลงเพจให้หน่อยดิ
เออ
พิมพ์มาในเพจให้หน่อย
ทักแฟนเพจมาเลย
ถ้าเจอบังเนี่ยถ่ายรูปมาให้หน่อยอะไรเงี้ยมีไหม
อ่าอ่า
คือผมอยากรู้จริงว่าสรุปบังมันกลับพม่าจริงไหมคืออันนี้อยากรู้จริง
คือ คืออยากเจอถ้าเกิดจะเจอตอนนี้จะจะเดินจะรีบขับไปหาเลย
เออ
ถ้ารู้อะนะจะรีบขับรถไปหาเลย
คือ มีใครมีใครรู้บ้างไหมอันนี้อันนี้คือผมสงสัยส่วนตัวนะเพราะว่าถ้าไปพม่าตอนนี้คงไปไม่ได้
ใช่ครับ ไปไม่ได้มันติดโควิด
แต่ ผมก็ยังคิดอยู่นะว่าบังมันกลับพม่ายังไงอะไรยังไงต่าง
ใช่เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าประเทศไหม
ๆผมไม่รู้เหมือนกันตรงเนี้ย
เออ
ไอเราก็สงสัยว่าแล้วบังมันกลับประเทศไปจริงหรือเปล่าหรือว่ามันหลอกเรา
ใช่
หรือยังไงเพราะว่าตอนนี้เราติดต่อไม่ได้คือบังมันยิงมาตอนเช้าดิเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
โอเค อ่ะ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ตอบไม่ได้เลยครับ
คือตอนนั้นน่ะที่ที่โทรไปล่าสุดใช่ป่ะที่ว่าติดต่อได้แล้ว
อืม อืม อ่ะ
สรุปตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้อีกแล้ว
ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่า
ก็ ก็เลยงงเลยว่าเอ้าติดต่อได้อยู่ๆดีๆติดต่อไม่ได้
อืม
อันนี้คืองงมากว่าทำไมวะ
ทีนี้เราก็เลยแบบ สงสัยแล้วก็แบบเอ้ยเห็นแม่งเป็นวันลอยกระทงพอดีไงปีที่แล้วลอยกับ
เออก็เลย มาลอยกับเทพบังซะเลย
เทพบัง เออก็เลยแบบว่าคิดถึงมันก็เลยแบบเออ
อืม
มาลอยที่เดิมดีกว่าป่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นกันดีกว่าตรงนี้ลอยกับบังมาครั้งที่แล้วอ่ะที่จริงอยากได้กระทงโรตีเนี่ยเสียดาย หาโรตีไม่ได้
มันไม่มีอะดิ ไม่มีบังขายแล้วโรตี
เออมันบังหายไปหมดจริงๆแล้วตอนนี้
เราเราไปขายเองดีไหม
เออผมเปิดรถขายโรตีเองดีกว่าตอนนี้
ใครอยากให้เราไปขายโรตีกดหนึ่ง
<laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นดีกว่า
โอเค
นี่แหละที่ตรงนี้แหละที่เป็นที่ลอยกับบังปีแล้ว
ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
คือคิดถึงมันอะ คือคิดถึงมันอยากเจอมันอะเพราะว่าทำไมรู้ป่ะ
ทำไม
คือตอนแรกแม่งกำลังแบบได้เริ่มทำคลิปกับมันได้แบบหลายๆอย่างอืมหลายๆอย่างกำลังแบบสนุกกำลังเข้าที่กำลังมีคอนเทนต์อีกหลายอย่างที่อยากทำด้วยกันแบบอยากเอาน้ำมันเครื่องมาทอดปลาอยากเอาอะไรพวกนี้มาเล่นสนุกเนี่ย
อืมเอาไฟแช็กก่อนอืม บ้าว่าน้ำมันเครื่องมันทอดปลา
เออจะได้ลองทำดูเออใครอยากดูอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะเอาเอาน้ำมันเครื่องมาทำอาหารน้ำมันเครื่องที่ใส่รถยนต์อะไรมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเอออันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่คือมันเหมือนกับแม่งมีอีกหลายอย่างที่อยากทำกับไอ้บังเว้ย
มันทำได้เหรอ นี่ดูกัน
แต่มันไม่อยู่แล้วอะแต่เอาจริงๆแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไทยอยู่ไหมหรือว่ามันอะไรยังไงต่างๆเงี้ยถ้าใครเห็นเบาะแสยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกหน่อยนะผมจะไปหามัน
จุดเลยไหม
เออไปจุดเลย
โอเคจุดธูปนะ
อ่าบางคนถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่เห็นมีกระทงอื่นเลยคือกระทงจริงๆอ่ะเราต้องลอยพรุ่งนี้นะครับ
โอเค อ่ะ
แต่ว่าเราพรุ่งนี้เราไม่ว่างเราเลยมาชิงลอยวันนี้ก่อน
ใช่ครับ ใช่แล้วนี่ครับแล้วเป็นกระทงที่ทำจากธรรมชาติอยู่แล้วนะไอ้ที่ทำจากขนมปังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปลาสามารถทานได้นะครับ
เออ คนก็สามารถทานได้นะครับ
ใช่ครับ ผมลองให้แล้วนะครับ
ยังไงขอให้เราได้เจอเทพบังโดยไวอยากกลับไปถ่ายอยากกลับไปคุยกับเทพบังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครที่มีเบาะแสยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้นะ
ใช่ครับ
คิดถึงมันมาก
คิดถึงเลย
คืออยากถ่ายอยากเล่นกับมันอีกไม่ไม่มีคนให้แกล้งเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้สึกเซ็งเลย
จะไปแกล้งทำไม ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย
เอออยากแกล้งมันอะแกล้งบังมันสนุกดีมันซื่อบื้อดีว่ะ
ไปลอยเลยดีกว่า
อ่ะจัดไป
อ่ะ
ลอย
ยู <laughs> ค่อยๆวางนะครับ
ใจเย็น
นี่ ไป นั่นแหละครับ ตอนนี้เราก็ทำการลอยกระทงไปที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
ก็อธิษฐานแล้ว
คิดถึงบรรยากาศเดิมๆในปีที่แล้วอากาศแม่งก็เริ่มเย็นๆแล้วนะ
ใช่ ช่วงนี้มันเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
เออถ้าแบบแม่งยังมีบังอยู่นี่น่าจะทำอะไรสนุกสนุกได้อีกเยอะเลยถ้าใครคิดถึงบังยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยใครเจอเบาะแสยังไงทักเพจอะไรมาหน่อยเราอยากจะตามหาบังเหมือนกันอยากรู้ว่าบังโกหกเราด้วยหรือเปล่า
อืมใช่ฮะ ใช่ฮะ
อันนี้คืออยากรู้จริงๆนะว่าแบบมัน
ถ้าคลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ ถ้าเกิดถึง สามพัน ไลค์ เดี๋ยวตามหาให้เลย
เออ
โอเคปะ
เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงต่อไป
ใช่
คือเราอยากทำอะไรสนุกสนุกอีกเยอะแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีเวลาด้วยไง ก็เลยแบบเออทำอะไรได้ก็จะทำไปก่อนแล้วกันนะใครที่ดูอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยและคลิปหน้าจะทำอะไรยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ